กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่อวัวกับท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อวัวฝัน ฝันว่ามีผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผมขาว เอาควายมาให้สองโตวแล้วก็บอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสองโตวเด็ดๆ จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่องัวสวัสดีครับครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อวัวสวัสดีค่ะ
ฝันดีฝันดีว่าซั่นครับฝันแนวใดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับพ่องัว
อืม ฝันดีอยู่ดอกฝันว่าอันนี้ผู้เฒ่าจูงควายมาให้แม่ลูก
ผู้เฒ่าจูงควายมาให้แม่ลูกเนาะ
แม่น
ครับผม
งวดนี้ล่ะ
ผู้เฒ่าบ้านใดครับจูงมาให้
จักคนทางไหน
บ่ฮู้เลยบ่ครับ
บ่ว่าจางจูงควายมาเพิ่นเอามาให้เลี้ยง
จูงสองตัวเนาะ
สองแม่ลูก
แม่กับลูก
แม่ลูก
ครับผมผู้เฒ่าผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้ชาย
มาจากคนครับ
มาอันนี้สองคน
ผู้เฒ่าสองคนจูงควายสองตัว
สองตัว
อืมครับเพิ่นว่าว่าจังไดเพิ่นจังเอาให้นะครับ
เพิ่นให้เอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยง
เออเอามาเลี้ยงให้เบิ่งแยงเอาเด้อเดี๋ยวเอาโชคเอาลาภมาให้
ครับผม อืม
เพิ่นให้โชคแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็ซื้อเอานั่นล่ะเอามาให้แล้วเพิ่นว่า
ครับ
เลี้ยงเอาคิดเอาดีๆเพิ่นว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้
ดูแลให้ดีๆ
เออให้เบิ่งแยงดีๆเพิ่นว่า
ครับผม
ส่ำเอาโชคมาให้แล้วเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าเจ้าที่บ่บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อบ่ครับ
บ่
หัวขาวบ่ครับ
ขาว
อืมครับผม
ผู้เฒ่า
ครับผม
เพิ่นก็มาเพิ่นก็ก็บอกอยู่ดอกว่าซื้อเอานี่ล่ะเพิ่นว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ล่ะคือกับควายแม่ลูกนี่ล่ะเพิ่นว่า
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
แม่นเพิ่นให้เลขนำเพิ่นให้สิบสี่
เพิ่นบอกเลยบ่ครับผู้เฒ่านั่นน่ะ
บอกซื้อสิบสี่เด้องวดนี้เพิ่นว่า
โอ้ ครับสิบสี่เนาะ
สิบสี่
ครับผมสิบสี่บ่ได้ไปเอาควายบ่ครับ
บ่
ควายก็สี่ขา
สี่
สองตัวก็แปด
แปดหนึ่งสี่เท่านั้นแหล้ว
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
อืมบ่เอาสองบ่ครับ เพราะว่าสองตัวเด้ผู้ชายก็สองคน
มัน
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าสองคนเนาะครับเนาะ
ก็เอาแปดสองสี่ก็ได้แปดหนึ่งสี่
ผู้เฒ่า แปดหนึ่งสี่เนาะครับเนาะ
แปดสองสี่
อืมครับผมเอาแปดเป็นหลักว่าซั่นครับพ่องัวแปดสองสี่
แปดสองสี่ครับแปด
เลขเลข
หนึ่งสี่
แปดสองสี่กับแปดหนึ่งสี่กับหนึ่งสี่เนาะ
หนึ่งสี่แม่น
อืมครับผมผมเห็นข่าวว่างวดที่ผ่านมานี่คือแม่นบ่ครับพ่องัว
ฝันคิวอยู่งวดที่แล้วมา
อืมบ่ได้มาติดตามเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ห้าศูนย์บอก
ฝัน ห้าศูนย์
มาบอกตรงๆเลยฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกห้าศูนย์
ห้าศูนย์ ครับ
กับสิบห้ามันออกสิบหกกับห้าศูนย์
โอ้ไผไผล่ะครับมาบอกว่าหั่นน่ะนะ
ศูนย์ ผู้เฒ่าคือกันล่ะ
ผู้เฒ่ามาบอกคือกันเนาะ
มาบอก มาบอก
อืมครับผม
บอกตัวโกงเลย
บ่าวแอมบ่ทงบ่ได้มาติดตามครับบาดนี้มาบอกอีกบ่ครับนี่
มาบอกอยู่
โอ้ครับเอา
แล้วค่อยมาติดตามอีก
ครับครับครับ
จ่อๆมันไปสิสิ้นเดือน
ครับ
เพราะวันที่สิบหก
ครับผม
ค่อยมาใหม่
ครับได้ครับได้ครับ
มาท่าได้พันคิวครึ่งงวดที่แล้ว
อืมครับผมเนาะว่า
เพิ่นมางวดบางที่แล้วของเขาเป่า
ครับ
เต็มประตูเลย
เต็มประตูเลยเนาะครับเนาะอันนี้ก็สิเต็มคือกันล่ะครับเนาะแปดหนึ่งสี่หรือว่าสอหรือว่าแปดสองสี่ครับแล้วก็หนึ่งสี่เนาะพ่องัวเนาะ
แม่น แม่น
ครับผมเอาฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับท่านผู้ชมมาติดตามแบบด่วนเซียวพ่อหญิงล่ะครับท่านผู้ชมเนาะก็ใส่เสื้อลายคือกันล่ะครับนี่ผีแม่ไม้บ่ได้มาหาบ่ครับพ่องัว
บ่บ่
ผีแม่ไม้แล้วก็
ไปดนหรอกที่มีมา
ผีแม่ไม้ผีพระได้เนาะ
เออแม่นอยู่
มาหา ผีเจ้าที่อยู่ตรงไห้ตรงหน้าเพิ่นนี่
นี่ล่ะสิมางวดนี่ล่ะสิบสี่นี่
พ่องัวเฮานี่ สิบสี่นี่
กับสองสี่นี่ล่ะ
ครับผมอืมขอบคุณพ่องัวหลายๆครับที่ให้ตัวเลขที่เด็ดบ่าวแอมมาตรงกับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะกราบขอบพระคุณครับพ่อวัวสวัสดีครับครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อวัวขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมมาตรง
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อวัวค่ะท่านผู้ชมพ่อวัวฝันนะคะเนาะเจ้าที่เจ้าทางเอางัวเอาควายมาให้สองตัวก็ตีให้เป็นเลข แล้วก็บอกเลขหนึ่งสี่หนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่แปดสองสี่ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อวัวนะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะไปอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมลาวทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ